ห้าเจ็ดที่ขอขอ
ห้าแปด คุกคามทางเพศอะนะ
รวบรวมรายชื่อไม่ใช่คุกคามทางเพศมาอยู่ที่หลัง
แต่ว่า
ตอนแรกมันเป็นระหุโทษ แล้วมันกลายเป็นคดีอาญาตอนหลังที่เขากำลังทำอยู่ซึ่งมันยังไม่สำเร็จ คุณก็ได้จะโทรถามก็ได้ ทีมเลขาก็มีในสภาทำไมทำอย่างนี้ทำไม
ทำอะไรบุ๋มแค่บุ๋มยอมรับความจริงว่าบุ๋มมาให้สัมภาษณ์ผิดเนกอะปะ
ก็อ่ะถ้าถ้าคุณหาว่าผมให้สัมภาษณ์ผิด แล้วทำไมคุณไม่โทรมา คุณจะไปโพสต์ทำไม
อย่างนี้ถ้าคุณบุ๋มไปลงที่เขตเดียวกับคุณปรินาคุณปรินากลัวไหม
เฉยๆ
เฉย
เฉยๆเขาลงไม่ได้อยู่แล้วเขาจะข้ามจังหวัดได้ยังไงล่ะอ้าว
ได้ก็ย้ายชื่อมาก็ลงได้
ย้ายทะเบียนบ้าน
ปนัดดา ได้ ถ้าย้ายมาก่อนสองปีเนาะถ้าตามกฎก็เออกกตถ้าคุณย้ายไปก่อนสองปีคุณก็ลงได้
ก็ย้ายมา
ไปจังหวัดราชบุรี
โพธาราม นะฮะราชบุรีเขตอะไรฮะ
อ่าใช่เขาเขาก็มีคนทำลักษณะนั้นเยอะก็คือ
เออ
ก็ย้ายชื่อกันมาแล้วก็ลงสมัครได้
เหรอ
นะคะไม่ใช่มาพูดว่า ไม่รู้เหรอเป็นมาตั้งหลายสมัยอะไรเงี้ยเนี่ย ใครไม่ใครไม่รู้กันแน่ใช่ไหมคะ
ไม่รู้เหรอเป็นมาตั้งหลายสมัย
เออรู้สิก็ย้ายชื่อมาดิ
ย้าย
ย้ายชื่อมาสิ
ใช่
มันใช่เวลาที่จะมาตีกับดาราไหม
ดิฉันไม่ได้ตีกับใคร
โอ้ตายแล้วเอ๋ตีปากเลยค่ะเอ๋ไม่ได้ตีกับใครตีค่ะ
ดิฉันยังไม่ตีกับใคร
อันนี้ไม่เรียกว่าตีใช่ไหมคะ
ไม่ตี
ยังไม่ได้ตีเป็นการแสดงออกความคิดเห็น
อ๋อ
นะคะการที่มีคนที่ไม่รู้จริง นะคะเข้าไปทำงานในกรรมาธิการและเข้าใจว่าตัวเอง
แขวะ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 
จะจะให้อธิบายไหม
แขวะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่ะอธิบาย
ค่ะอย่างอย่างดิฉันก็เคยพูดไปแล้วว่า ยังไงก็ไม่ใช่กรรมาธิการเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการก็เห็นเขาสัมภาษณ์บอกว่าเขาเป็นรองประธานอนุกรรมาธิการก็ยังไม่ใช่กรรมาธิการ
อืม อืม
นะคะแล้วก็เขาต้องรู้หน้าที่ด้วยการให้สัมภาษณ์ว่าการออกจดหมายแต่ละฉบับเนี่ยมันเหนื่อยมากมันยากมากรู้ไหมกว่าจะออกได้ กรรมาธิการตัวกรรม
เขาถามว่าเขาไปสัมภาษณ์ที่ไหน
ทุกช่องเลย
อ๋อคุณเห็น
ใช่มีคลิปนะคะ
ฮะมีคลิป
แล้วการการ
มีคลิปด้วย
ค่ะทีนี้คือตรงนี้คือมันไม่ใช่หน้าที่ของเขา
อ่า
การออกกฎหมายเนี่ยนะคะฟังนะคะคุณบุ๋มฟังหน่อยดิคะจะได้
อ่า
คุณ
เข้าใจ
นางฟังอยู่คุณ
บุ๋มฮะคุณบุ๋มฮะ
คุณบุ๋มต้องฟังค่ะ
คุณบุ๋มฟังนิดนึงนางบอกฟังนางหน่อยอ่ะ
การการ การออกกฎหมายเนี่ยนะคะ กรรมาธิการก็ออกกฎหมายไม่ได้จะต้องผ่านสภา
อืม
ผ่านสสและสวจึงจะออกได้มีขั้นตอนเยอะนะคะไม่ใช่คุณบุ๋มไปพูดสัมภาษณ์ดูใน Facebook ได้นะคะมีคำสัมภาษณ์ทั้งหมด
ไง
เมื่อไหร่นางบอกนางไม่ได้สัมภาษณ์
อยู่ใน Facebook ดิฉันยังคงอยู่
แล้วไง
โอเคแล้วไม่เถียงกันเรื่องนี้นะคะ
เราไม่เถียงกันเรื่องนี้
เราเราไม่แฉ
เดี๋ยวเรื่องนี้
ไม่แฉนะคะ
โอเคบอกให้ทราบบอกให้ทราบ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยถ้าเกิดเรารู้
ประเด็นเองไม่ให้เถียงเรื่องนี้อีกอ่ะจะบ้าหรือไงเอ๋
มานั่งดิมานั่งเนี่ยมามา
เดี๋ยวก่อนนั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้ก่อน เราเอาใกล้กันมา
ฮะ
อ่ะก่อนจะจบก่อนจบนะฮะมันคงไม่ได้กว่านี้ละครรอจ่ออยู่ ขอบคุณนะฮะ
ค่ะ
ต่อไปมีอะไรพูดไหมฮะ
<laughs> ก็ไม่มีอ่ะพูดจาระวังปากด้วยแล้วกัน
ขอบคุณ อ่ะพูดจาระวังปากเขาปากแค่นั้น ขอบคุณปารีณาไกรคุปสสราชบุรีเขต
สาม
เขตสามปารีณาไกรคุปครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
คุณเอ๋ครับขอบคุณครับ
อ่ะและแน่นอนคุณบุ๋มขอบคุณมากๆ
อ่ะ โอ้ย มันจะไม่จบง่ายๆนะสิ
ทำไมอ่ะ
ไม่จบ
ไม่จบ
สรุปไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย โดนหลอกดูฟรีทั้งรายการแล้วครับ
คือ
เราหลอกให้คุณดูรายการ
คือเอางี้คุณปรินายืนยันว่ายังไงก็ต้องจะฟ้อง
เนื่องจาก ฮะเรตติ้งกูตกฮะกูก็เลยต้องทำอย่างนี้นะครับพักกันสักครู่